เพลิงไหม้โรงงานรองเท้าซอยกิ่งแก้วเศษ 9/1 เจ้าหน้าที่และรถดับเพลิงเข้าพื้นที่เพื่อควบคุมเพลิงแล้ว วันนี้ วันที่ 19 ตุลาคม เมื่อเวลาประมาณ 21:10 น.มีรายงานเข้ามาระบุว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานของบริษัทวัฒนาฟุตแวร์จำกัดซึ่งประกอบกิจการเกี่ยวกับการผลิตและจำหน่ายรองเท้าตั้งอยู่ที่ 54/8 ซอยกิ่งแก้วซอยหมู่ 12 9/1 ถนนบางพลีกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ 10540 มีรายงานว่าในระหว่างเกิดเพลิงไม่มีเสียงระเบิดมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่แสงเพลิงที่ไหม้โรงงานในตอนนี้มีความรุนแรงระดับ 5 ซึ่งเพลิงได้ไหม้ทะลุหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยรถดับเพลิงเข้าพื้นที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าในที่เกิดเหตุมีเชื้อเพลิงเป็นสารเคมีไม่ทราบชนิด และมีรายงานว่ามีสารเคมีบางชนิดรั่วไหลอีกเช่น อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นสารเคมีชนิดใด